เลยเหรอ
ใช่เหรอ
ทำอะไรได้อะพี่
Sound microphone muted.
ทำใจอะได้แต่ทำใจไหม
ใช่พี่
แค่นั้นเอง
ปลดออกสิมึงไม่ปลดออกแล้ว
ฮัลโหลทำอะไรอ่ะรอ
มันต้องเอาหลุมได้ป่ะ
รอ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 
มันไม่ต้องเอาหลุมได้ใช่ไหมพี่
เรื่องพี่มิเชลโดนแบบเอาเงินให้โอเวอร์ผมเมียช่วยกันเรื่องเจมส์อีกบอกเจมส์ยัดเงินให้ดูไว้ อ่าเขาบอกเอาต่อไปให้สิทธิเข้าแก๊งบอกเจมส์ยัดมากครับ คนอื่นในดิสไม่ค่อยรู้ครับผม อ่าทางบ้านเลยถามว่า สิบแปดบวกที่ถึงเรื่องประมาณไหนบ้าง แล้วเรื่องคนในแก๊งที่พูดเชิงดิสจัดๆแรงๆมีคนไหนพิเศษไหมหรือว่าคนไหนโดนหนักโดนหนักโดนบ่อยสุด เขาบอกโดนหนักน่าจะเป็นรู้กับแฟนเก่าโจครับไม่แน่ว่าชื่ออะไรครับ ไม่อยากรู้เรื่องอะไรเรื่องเล่าอีกไหมผมอยู่ในดิสนั้นเคยหลงผิดเหมือนกันครับ อ่ะเสร็จปุ๊บเลยทางบ้านเลยถามไปว่า ถ้าเราอยากเล่าอะไรดีกว่าคือพี่ไม่รู้เรื่องในนั้น มีตรงไหนที่ยังไม่ถูกเล่าเล่ามาได้นะเขาเลยบอกว่าเรื่องมันเยอะมากครับเล่าไปเยอะมากแล้วผมพยายามนึกมาเล่าอยู่
เหี้ยเจเควีระ
แต่ก็ยังกังวลว่ากลัวจะโดนครับ ช่วงแข่งลีกมันจะมีพวกสมัครแอคใหม่มาซ้ำโอเวอร์โดยเฉพาะ แล้วก็มีเรื่องของเรื่องของโทมัสล้มมวยให้โอเวอร์เข้าไปเป็นทีมวางโอ้โหเฮียลึกเลยทีนี้ อ่าเสร็จปุ๊บทางบ้านเลยถามว่าแล้วมีพูดถึงฝั่งผู้หญิงไหมก็บอกเรื่องผู้หญิงมีเลิฟกับฮารุของที่โดนบ่อยใช่ไหมครับใช่ครับ แต่ของเลิฟน่าจะโดนช่วงหนึ่งสองอาทิตย์ที่เลิฟโจหลังจากนั้นแทบจะไม่มีเลย ส่วนของฝั่งแฟมก็จะมีเรื่องแจ็คพาวเวอร์เยอะ อ่านี่ของทางฝั่ง เจ เค นะฮะทางบ้าน เจ เค นะฮะฝั่งรับข่าวข่าวข้ออ่าเข้าอ่าข้อมูลข่าวสารไปบอกลุงด้วยนะฮะ
อ่าครับ
อันนี้ส่วนทางฝั่งทางบ้านเรานะฮะ อ่ามีแค่แจ็คกี้ใช่ไหมที่โดนเขาบอกเรื่อง unfair ใน เจ เค อันนี้ผมไม่ส่วนเกี่ยวข้องเพราะเคยลำเหมือนกันตัวเมย์เคยพิมพ์ว่าจันทร์อังคาร by วินเทอร์เฟลอันนี้ผมยอมรับผิดจริงๆครับเมียก็โดนจับผิด คนที่ชื่อไนท์บอกว่า ถ้าเมียวไม่เข้าประเทศเขาก็จะไปบอกพี่เทนให้พี่เทนเอาออกแก๊งโอ้โหไอสัตว์เหมือนคนในแก๊งกูเลย
วันที่สี่สองสี่สอง
อ่าเขาบอกผมตั้งผมอยู่ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายที่ลบดิสที่เราหนักเลยคือช่วงโปรลีกเรื่องโอเวอร์มีมีของเลยอ่ะฟื้นของไวเพราะมีแอดมินเสกของให้ฟรีกับฮารุโอ้โหลึก นั่นแหละก็โอเวอร์มันตัด TikTok ของโอเวอร์ให้ดราม่าตลอด มันเข้าไปในดิสพี่ก๊อฟแล้ว stream จอให้คนในดิสนั้นอ่าน ของกากินังมันตัดคลิปเล่าไปลงในดิส เอส เอ็ม ดี ให้ไปโถมแทนพวกมัน โอ้โหเฮียฉลาดเนาะ
ผมต้องกด reset รอบหนึ่ง
ของพี่เปาคือมันบอก
ผมต้องกด reset รอบหนึ่งแป๊บนึงอะต้องกด
ที่พี่เฉิน
reset รอบหนึ่ง เพราะมันไอ้นี่
ว่าถ้าเราอยากเล่าลบดิสที่เราหนักเลยคือช่วงโปรลีกเรื่องโอเวอร์มีมีของเลยโถมแทนพวกมัน โอ้โหเฮียฉลาดเนาะ ของพี่เปาคือมันบอกที่พี่เฉินเอาพี่เปาเข้าแก๊งเพราะเรื่องสปอนเซอร์ถ้าได้เข้ามาสปอนเซอร์เพียบโอ้โหไอสัตว์นี่คิดลึกกว่ากูอีกเนี่ย
เนี่ย ต้องรอต้องรอ ต้องรอฮะ
เข้าเมืองแล้วก็แล้ว
อ๋ออันนี้ด่วน
แล้วเขาก็เอาไอจีที่เกียวถ่ายกับพี่เบิร์ดมาลง
แล้วค่อยย้อน
ว่าพี่เบิร์ดจะเข้ามาแย่งพี่โท ว่าพี่กันอย่างนี้แล้วก็ว่าเกี้ยวกันอย่างนี้ แล้วเขาก็ลำกันคนที่หัวหัวเหมือนเขารู้ทุกอย่างแล้วเอาข้อมูลมาเอาข้อมูลมาบอกแบบนั้นแบบนี้ ต่อไปส่วนที่ปลอมตัวกันจะเป็นพวกแบบหลายๆคนครับผมจำได้คนชื่อโก้ตกใจนึกว่าพวกพี่ก๊อฟเข้ามาจริงเพราะมันหลายคนมากครับดิฉันใครเป็นใครบ้างก็ไม่รู้ แล้วก็มีแซวไม้เวทไม้ไป คนนี้ได้ปืนแล้วหายไม่เข้ามาส่วนเรื่องลุงไม่น่ามีนะครับถ้าจำไม่ผิดมาอยู่ที่บอกพี่ช่วงแรกก็ลำยับเลยครับ มันน่าจะมีหลายคนคิดได้นะครับเพราะหลังๆแบบด่ากันแรงจริงคนชื่อไนท์แบงค์นนท์อะไรแบบนี้ครับหลังๆคนพิมพ์น้อยครับส่วนที่ตามคนที่ตามด่าฮารุสุดๆนะครับพานุพงษ์ด่าฮารุตลอด ไอ้เฮียนี่มีปมปะเนี่ย อ่าตอนนี้ part สี่จบเพียงเท่านี้
part สี่ part สี่มี part ห้าไอ้แบงค์
มี part ผมเหรอ
ใจเย็นครับตัดอยู่ครับน้องเดี๋ยวใจเย็นครับ
โอ้โหเฮียมีหลาย part จัดสัตว์
แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
หลาย part เกิน
มาดูดิไอ้ไอ้โจมาดูดิ
มันนาน
แบบภาพเหรอ
เรื่องเนี่ยพี่กลับมาแล้วล้อมนึง
ผมไม่อยากพูดแบบเผื่อมันจริงแล้วแบบมันไหวตัวอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยว
พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา
ต้องรอ
พี่กลับมาแล้วล้อม
ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
ต้องรอต้องรอต้องรอ
จะแก้ต่างดิโจ
มึงพูดขนาดนี้มันไหวตัวละ
เฮียมีเป็นซีรีส์เลยสัตว์
พูดที่หลายรอบเนี่ย
กูมันมันมันปิดฟงปิดเฟซเฮียนะกูบอกอาจจะใช่ก็ได้นะ
ไอ้ที่พานุพงษ์นี่มันต้องมีปมนะ
มึงก็ดูเลยเปิดดูแล้วมึงก็ save ไป
ไว้ไปโดนไปเปรียบเทียบแต่จริงๆอ่ะเรื่องเปรียบเทียบอย่างผมอ่ะผมอยากเล่นเก่งเหมือนไอ้ไปอย่างเงี้ยอยากเล่นเก่งเหมือนไอ้ไปผมผิดเหรอสมมตินะสมมตินะผมอยากต่อยเก่งกับไอ้กว่าไอ้เวทเนี้ยผิดเหรอก็ไม่ผิดนะ ตรรกะอะไรไม่รู้อะ เออไอ้เหี้ยอย่างผมอะผมก็มีไอดอลของผม เนี่ยไอดอลผมเนี่ยผมอยากหล่อแบบไอ้แบงค์เนี่ยอะ ไอดอลผมเนี่ย เออเราเป็นเหมือนแบบอยากมีไอดอลอะ
เชื่อดิว่าแก๊งมันเป็นแบบนี้แตกแน่พี่ไปเทียเหอะ ว่าแล้วไอ้สัตว์
เย็ดแม่บอกพี่เทนนะอย่าทำธุรกิจกับคนอื่นนะ
กล่อมสมองเพื่อนกูแม่กล่อมสมองเพื่อนกูมึงนี่มันเฮี้ยมากนะเด็กเฮี้ยไหน แม่ไร้กาด
นี่สรุปพี่บังโดนของเหรอพี่
โดนของอะไรบางเหมือนคนโดนของ
ใช่เหรอแจ็คกันเหรอ
นี่ไงมือปืนโดนด่าเหมือนคนเอ๋อสมองไม่มีไม่มีแต่พูดพูดเหมือนคนไม่รู้เรื่องเนี่ย เนี่ยมือปืนไปล่ะ เหี้ยของเหี้ยเรื่องโคตรฮา
ฮาจริง
โดนถามว่าเล่นเกมเหมือนคนไม่มีสติเหมือนคนเมาคนเอ๋อตลอดพูดก็ไม่รู้เรื่อง
ประเด็นคือที่เขาพิมพ์มากูเห็นภาพไง
อ๋อแสดงมันกอไปมันกอไปมาละ
ตรงที่เห็นภาพไปไอ้เหี้ย เหี้ย
มันโอ้โหเหี้ยฉลาดเนาะ ของพี่เปาคือมันบอกที่พี่เฉินเอาพี่เปาเข้าแก๊งเพราะเรื่องสปอนเซอร์ถ้าได้เข้ามาสปอนเซอร์เพียบโอ้โหไอสัตว์นี่คิดลึกกว่ากูอีกเนี่ย ไอ้เหี้ยคิดแทนกูไปเยอะเลย ผมก็เคยอยู่นะ พี่ดิสลับอะโดนเช็คปล่อยจัดถ้าไม่พิมพ์คือโดนเตะออกดิส คนชื่อไนท์อะเขาแซะพี่แจ็คกี้ว่า power ไม่มีลุงก็แค่หมา อ่าอันนี้ฝากทางลุงไปด้วยนะฮะจากทางบ้าน ครับผมผมไม่ค่อยได้ดูพี่เรียนหนักครับ แซะไปเรื่อยอ่ะพี่พลก็โดนบ่อยอยู่เรื่องเวลาเรื่องที่ไม่ค่อยนอนเวลา stream เออไม่นอนแล้วแล้ว stream ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะเป็นห่วงพี่พลแต่กลับด่าซะงั้นเขาบอกพี่พลไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองชอบ stream ลากประมาณนี้ พี่เฉินก็เรื่องร้านแบงค์ครับแล้วประมาณว่าถ้าพี่แบงค์ไม่มีเมียคง โอ ซี หมดทั้งวัดแล้วก็ตาม
แรงเกิน
ที่คนอื่นบอกเลย โอ้โหน่าฮี
หกนาทีสิบเจ็ดอะไรหกจุดสิบเจ็ดเหรอ แจ็คชินแล้วผมไม่มีแจ็คก็หมาเหมือนกัน ไม่มีคนอยู่ข้างไม่มีความสนุกอะถ้าไม่มีแจ็คอะ
เท็จเหมือนเด็กเห่อหมอย
ต่างคนต่างต้องมีกัน
เหมือนเด็กเห่อหมออ้อยอะแต่แค่ไปถ่ายรูปแม่ แค่ไปถ่ายรูปแม่ด่ายังร้องบอกโง่เล่น story ไม่เป็น
ต่อเลยเหรออะไรเนี่ย
เซล่าโดนหนักมากบอกไม่เข้ามือช่วงหนึ่งสองอาทิตย์ที่เลิกโจแล้ว
สรุปยังไงเนี่ย
อะไรพวกเลยทางบ้านเลยถามไปว่าถ้า หนักก็โอเวอร์มันตัด TikTok ของโอเวอร์ให้ดราม่าตลอดมันเข้าไปในดิสพี่ก๊อฟแล้ว stream จอให้คนในดิสนั้นอ่านของออกดิส คนเลยโอ้โหหน้าหีนี่อันนี้หนักเลยเนี่ยอันนี้นี่คือใส่กูหนักเลยเนี่ยนี่มึงเอากูดอกใหญ่เลยอันนี้อันนี้ โทนี่และ โอ ซี กับเกียวแล้วก็ตำรวจจำชื่อไม่ได้แบบส่วนใหญ่เขาไม่ชอบลูกแกทั้งมิเกลและจุน แบบเล่นโลเด็กเพื่อหาผัวเข้าหาดูไว้เพราะอยากได้ยอดคนดูโอ้โหเฮียดิ
เออพี่แม่
แรงนะเนี่ย เจ เจ เค ก็มีแค่แจ็คติดแสงพอมีคนดูแล้วไม่ไว้หน้าใครเอาแต่ตัวเองเคยเห็นหน้าแจ็ค โอ ซี ไม่หล่อเอาอันแฟร์มาไม่เก่งได้ไงอือหือ อันนี้จะทางบ้านอีกนะฮะอันนี้ผมไม่เกี่ยว นะอันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะมีเข้าไปอ่านดิเฉพาะตอนที่มีดราม่าแล้วเขาพิมพ์คุยกันหรือตอนที่ดูไว้มี story ส่วนมากใครเล่นไม่ดีหรือไม่มาก็จะโดนด่าครับ
เออแจ็คเปิดหน้าตอนไหนอะ
เช่นตอนเมี้ยวเหม่อหรือตอนเมี้ยวลง story อยู่กับแฟนเขาจะพิมพ์กันว่าแบบไอ้นี่โดนผู้หญิงหลอกแล้วยังไม่รู้ตัวที่ผมจะที่ผมรู้ก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนเรื่องอื่น
<laughs> แจ็คเปิดหน้าตอนไหน
ก็ตามที่มีคนให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้ นี่ชื่อกลุ่ม ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
<laughs>
จบแล้วครับผมอันนี้แบบสั้นๆแบบย่อๆจบ
หมดแล้วเหรอ
จบประเด็นเพียงเท่านี้ครับผมแบบคร่าวๆนะฮะ อย่างที่บอกถ้ามึงอยากจะมันมึงต้องรออ่านจากในกลุ่มหอยตั้นเพราะมันมีถึงล่าสุด นี่อันนี้เท่านี้ครับที่ทราบมาตอนนี้นะล่าสุดปัจจุบัน ครับผม
ต่อไปหก
นะฮะนี่อันนี้ล่าสุด
เอ้ยพี่เขาเขากำลังอัพอันใหม่พี่
อยากพูดเรื่องเปาน่าจะตอนเลิฟบอกฟังลูกเด้งหลงหีอันนี้หนูก็ด่าขอโทษเลยมีด่า เจ เค ด้วยที่หนูบอกเด็กเหี้ย อ่าต่อไปด่าแจ็คกี้มานานมีคนโอ๋ชอบแอคทำให้คนทะเลาะกันแต่พออยู่มานานเลยเป็นคนเข้าข้างพี่คุณอ่ะเคยโดนจนย้ายไปกากินังพี่จำได้ไหมบอกว่าจะย้ายไปไปแก๊งเราก็ไม่เปลี่ยนอ๋อพี่เปรมเคยโดนบอกอ๋อจำได้เปรมโดนอะไรอ่ะมีชวนกันไปเล่นเกมอื่นแล้วเข้าเมืองช้าพี่มีตอนนึงที่แกไปเข้าเมืองแบบว่าตัวแบบว่าตัวเองติดไปคนเดียวชวนคนอื่นไปด้วยทำไมพี่เฟิร์สโดนช่วยแกหายไปเพราะว่าแบบว่าว่าเป็นซี
แม่ยกกำหมัด
อี โอเลยไม่โดนไล่ออกแล้วมีใจน้องศรัทธาอะไร อ่ะเสร็จปุ๊บหนูดูอยู่หนูดูนกสองหัวจังวะพี่เอาอย่างน้อยเราก็เลือกให้ข้อมูลนะในความผิดยังมีความสิ่งที่ถูกต้องเราทำอยู่อ่ะต่อไปเสร็จปุ๊บอ่านี่มีรูปนี่มีรูปนี่ส่งได้ไหมอะเคยอยู่ดิสเหมือนกันช่วงนี้กุมภาต้นปีถ้าไปล้างเครื่องดีอีกบึ้มอ้าวแล้วเอาต่อไปอีนับมึงโง่ใครอยู่ในนั้นแล้วไม่เห็นด้วยกับเขาคือโดนนะจุนโดนเรื่องที่ว่าชอบมาตะโกนที่บ้านมานอนที่บ้านแล้วก็บอกว่าจุน power แล้วใครที่โพสต์ในกลุ่มพี่แบงค์แล้วบอกว่ามีคนโพสต์ว่าใจดีอย่าพิมพ์ลงกลุ่มอ๋อเฮียอะไรวะเนี่ยอ่านไม่เห็นเก็บไว้ในใจดีกว่าอย่าพิมพ์ลงกลุ่มเลยคนพวกนั้นก็จะพิมพ์ว่าพวกโลกพวกทรงโลกสวยชีวิตควยบัวพวกมึง
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไม่มีไม่มีอะไรแล้วมั้งเออไอ้เหี้ยไม่มีอะไรอะไร้สาระรู้ๆกันอยู่ฮะมีสิ่งเดียวที่ไอ้แจ็คเปลี่ยนคือพูดเยอะขึ้นนะฮะ
Sound resumed. Microphone activated.
ยังไง